มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่ 9 ข้อที่ 41 ถึงข้อที่ 50 ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า ผู้ใด ให้น้ำท่านดื่มเพียงแก้วหนึ่งเพราะท่านเป็นคนของพระคริสตเจ้า เราบอกความจริงกับท่านว่า เขาจะได้บำเหน็จรางวัลอย่างแน่นอน ผู้ใดเป็นเหตุให้คนธรรมดาธรรมดาที่มีความเชื่อเหล่านี้ทำบาป ถ้าเขาจะถูกผูกคอด้วยหินโม่ถ่วงในทะเลก็ยังดีกว่าการกระทำดังกล่าว ถ้ามือข้างหนึ่งของท่าน เป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงตัดมันทิ้งเสีย ท่านจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร โดยมีมือข้างเดียว ยังดีกว่ามีมือทั้งสองข้างแต่ต้องตกนรกในไฟที่ไม่รู้ดับ ถ้าเท้าข้างหนึ่งของท่าน เป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงตัดมันทิ้งเสีย ท่านจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร โดยมีเท้าพิการ ยังดีกว่ามีเท้าทั้งสองข้าง แต่ถูกโยนลงนรก ถ้าตาข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงควักมันออกเสีย ท่านจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า โดยมีตาข้างเดียว ยังดีกว่ามีตาทั้งสองข้าง แต่ต้องถูกโยนลงนรก ที่นั่น หนอนไม่รู้ตายไฟไม่รู้ดับ เพราะทุกคนจะถูกดองด้วยเกลือและไฟ เกลือเป็นสิ่งดี แต่ถ้าเกลือจืด ท่านจะนำสิ่งใดมาทำให้เกลือเค็มอีกเล่า จงมีเกลือไว้ในท่านเถิด และจงอยู่อย่างสันติกับผู้อื่น คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงยกเรื่องของน้ำเย็นเพียงหนึ่งแก้ว ที่ ให้แก่ผู้กระหาย การให้น้ำเย็นเพียงแก้วหนึ่งแก่ผู้กระหายก็เหมือนถวายเครื่องบูชา แด่พระเป็นเจ้า ในทางตรงกันข้าม การทำร้ายผู้อื่นหรือไม่ห่วงใยดูแลผู้อื่น ก็เป็นบาป แม้ว่าคนนั้น ไม่สำคัญในสายตาของโลก เป็นไปได้ที่คนเห็นแก่ตัวไม่คิดถึงผู้อื่น จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในโลกนี้ แต่ความยิ่งใหญ่อันคงกระพันคงทนนั้นวัดกันด้วยมาตรฐานของพระเจ้า เราใช้อะไรเป็นเครื่องวัด ความสำเร็จส่วนบุคคลหรือการรับใช้อย่างไม่เห็นแก่ตัว คุณผู้ฟังครับ การระวังไม่ทำร้ายผู้เล็กน้อยในความเชื่อนี้ ใช้ได้กับสิ่งที่เราทำเป็นส่วนบุคคลในฐานะที่เป็นครูและเป็นแบบอย่าง และกับสิ่งที่เราปล่อยให้กลัดหนอง ในความสมัครสมานสามัคคีของคริสตชน ความคิดและการกระทำของเรา ต้องมีแรงจูงใจอันเนื่องมาแต่ความรัก และเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องการตัดสินผู้อื่นด้วย อย่างไรก็ตามเรามีหน้าที่รับผิดชอบต้องจัดการกับความผิดบาปในพระศาสนาจักรด้วย วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงใช้ภาษาที่ชวนสะดุ้งชวนตกใจ นั่นก็เพราะพระองค์ จะเน้นย้ำความสำคัญของการกำจัดบาปออกจากชีวิตของเรา ศิษย์แท้ของพระเยซูเจ้าอัครสาวกแท้ของพระองค์จำเป็นต้องรับการฝึกวินัยอย่างหนักหน่วงอย่างเจ็บปวด การเลิกลาจากความสัมพันธ์หรือการงานหรือนิสัยซึ่งไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า อาจจะดูเจ็บปวดรวดร้าว เหมือนที่พระเยซูเจ้าตรัสวันนี้ ถ้ามือข้างหนึ่งของท่าน เป็นเหตุให้ท่านทำบาปจงตัดมันทิ้งเสีย ท่านจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดรโดยมีมือข้างเดียวยังดีกว่ามือทั้งสองข้างแต่ต้องตกนรกในไฟที่ไม่รู้ดับ ถ้าเท้าข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาปจงตัดมันทิ้งเสีย ท่านจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดรโดยมีเท้าพิการ ยังดีกว่ามีเท้าทั้งสองข้าง แต่ถูกโยนลงนรก ถ้าตาข้างหนึ่งของท่าน เป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงควักมันออกเสีย ท่าน จะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า โดยมีตาข้างเดียว ยังดีกว่ามีตาทั้งสองข้าง แต่ต้องถูกโยน ลงนรก อาจจะดูเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนตัดมือออก อาจจะดูเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนควักตาออก เหมือนควักดวงตาออก อย่างไรก็ตามครับเป้าหมายสูงสุดของเรา สูงค่าจนเรายอมสละอะไรก็ได้ พระคริสต์เจ้าพระองค์มีค่าพอที่เราจะยอมสูญเสียอะไรก็ได้ ไม่มีอะไรกีดขวางทางความเชื่อคริสตชนของเราได้ นั่นก็หมายความว่าเราต้องเด็ดขาด เด็ดขาดในการกำจัดบาปออกจากชีวิตของเราเสียตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไป จะได้ไม่ติดแน่นกับมันชั่วนิรันดร์ บทพระวรสารวันนี้จึงเชิญชวนเราเลือกโดยคำนึงถึงชีวิตนิรันดรเป็นสำคัญ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจะเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ